สวัสดีครับวันนี้ไอติ๊กบ่ได้มาแบบตลกบ่ได้มาแบบเดิมๆนะครับวันนี้ไอติ๊กมามาดใหม่มาแบบดูดีดูเท่สไตล์มินิมอลพอการแต่งตัวนะครับมินิมอลตึงตัวนะครับตามกระแสมินิมอลที่กำลังมาแฮงสุดๆในช่วงนี้กันครับวันนี้ไอติ๊กจะพาไปแอ่วกาดนัดชิคๆในเจียงใหม่นะครับแล้วก็ไปหามุมเท่ๆถ่ายรูปสไตล์มินิมอลกันวันนี้ไอติ๊กมากับเพื่อนร่วมทางที่จะไปใช้ชีวิตแบบมินิมอลด้วยกันต้องบอกเลยว่าเพื่อนร่วมทางของไอติ๊กก็มาในแบบมินิมอลอย่างเดียวกันขอแนะนำให้รู้จักกับ All New Honda Lead หนึ่งสองห้า มินิมอลในแบบที่เป็นคุณไปกันเลยครับ All New Honda Lead หนึ่งสองห้า ด้านหน้าดีไซน์ใหม่เรียบเก๋บ่เหมือนไผเครื่องยนต์สี่วาล์วที่ตึงแหงตึงนุ่มอย่าง อี เอส พี Plus หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี ขับได้กุตี้ในเมืองนอกเมืองทำความเร็วแต่วิ่งนุ่มขนาดประหยัดแต๊ๆครับที่นี่คือกาดนัดแรกที่เราจะมาเตียวแอลกันในวันนี้ครับฉำฉา market หรือว่ากาดฉำฉานั่นเองกาดน้อยๆในชุมชนโลงหิมคาวที่ตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เปิดกู้วันเสาร์และก็วันอาทิตย์เวลาเก้าโมงถึงบ่ายสองโมงครับการเดินทางใช้ถนนเส้นสันกำแพงสายเก่าเลยสี่แยกบวกครกมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรคือเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางวัดบ้านมอนครับของขายก็จะมีพวกเสื้อผ้าสินค้าทำมือสินค้าหัตถกรรมเครื่องประดับต้นไม้ภายในกาดก็ยังมีร้านกาแฟร้านเบเกอรี่และก็มุมถ่ายรูปงามๆหลายมุมเลยครับรวมไปถึงถนนในชุมชนโลงหิมคาวตลอดเส้นตึงสองข้างต่างก็มีมุมถ่ายรูปสไตล์มินิมอลเท่ๆนักเลยเอาไปถ่ายรูปกันดีกว่าครับ ถ่ายรูปไปถ่ายรูปมาแบตมือถือก็จะเสี่ยงครับขอชาร์จมือถือเหียสักน้อยก่อน พร้อมออกเดินทางไปกาดนัดต่อไปกันแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกาดนัดแฮมตี้หนึ่งแล้วครับกาดบะป๊าวอยู่ที่ตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก่อนถึงสี่แยกรวมโชคเข้าซอยก่อนถึงปั๊มคาวเทคครับกาดนัดในสวนบะป๊าวที่เปิดกู้วันเสาร์และก็วันอาทิตย์เวลาแปดโมงถึงบ่ายสองโมงครับสามารถเตียวแอลซื้อของแล้วก็นั่งชิวๆในสวนบะป๊าวและก็ถ่ายรูปงามๆเช็คอินกันได้ครับของขายที่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกของกินนะครับมีของกินนักเลยและคนเตียวแอลก็นักคึกคักอย่างเดียวกันครับนอกจากของกินแล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆมีแผวป้อนหญ้าป้อนนมแปะปุนเนอร์ ใครที่ยังบ่เคยมาต้องหาโอกาสมาสักเตื้อละเนอ บรรยากาศดีแต๊ๆครับเฮาไปแชะรูปเท่ๆสักหน่อยกันดีกว่าครับ พูดถึงเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับรถคันนี้คือสุดยอดไปเลยนะครับน้ำมัน หนึ่ง ลิตรสามารถวิ่งได้ถึง ห้าสิบสองจุดหก กิโลเมตรนะครับและก็การเติมน้ำมันก็สะดวกสบายเราบ่ต้องลุกจากที่นั่งเลยเพราะว่าถังน้ำมันเปิ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ ดูน้อยดูเรียบแต่ประโยชน์ใช้สอยนัก นี่แหละครับคือความมินิมอลเอามาใช้ชีวิตแบบมินิมอลกันนะครับไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหน Honda Lead คันนี้ก็ทำให้ชีวิตของคุณมินิมอลขึ้นได้แน่นอนครับ All New Honda Lead หนึ่งสองห้า มีทั้งหมด สาม สี มีสีขาว สีน้ำเงิน สีแดง ราคาแนะนำที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท หาซื้อได้ที่ Honda Wing Center ครับสำหรับวันนี้ไอที่ขอตัวไปใช้ชีวิตแบบมินิมอลต่อแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหน ก็สามารถใช้ชีวิตแบบมินิมอลได้ในแบบที่เป็นคุณ สวัสดีครับ